ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนเด้อมาพบพ้อกันเช่นเคยในช่องเกษมพากินครับผม มื้อนี้ เบิด พามากินหยังข้าวเช้าพี่น้อง ต้มข้าวเอิ้นต้มกระดูกหมูมามาพี่น้องมาต้มแซ่บกระดูกหมู มามาเบิ่งสดน้ำมันก่อน โอ้ แซ่บ ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเจ้าฮ้อนๆข้าวสวย อืม อืม ฝนลิ่นๆเนี่ยครับพี่น้องมื้อนี้ อืม อืมเลือกถ่ายรูป เอาไหม ขึ้นอยู่ตกหยอดลงน้อยเดียว อืม อืม ครับ อืม หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อพี่น้อง คุณนะ ตอนนี้ ปาด เปื่อยๆเด้อพี่น้อง อืม ติดหนังมันยำกรุบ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 อยู่ครับ เขามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับเด้อแล้วก็ดิ่งนำ เป็นกำลังใจให้นะครับ อืม ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็ <coughs> หาข้าวหาน้ำหาปลามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเช้า อืม เปื่อยดีครับ เมื่อวาน ยามมื้อแลงไปตลาด ซื้อมาสองร้อย สองร้อยบาทครับได้หลายอยู่เด้ อืม เนื้อเนื้อติดหนัง แฮน เสียงรถแล่น สวนหน้าสวนหลังอยู่ ซอยนี้บ่มีรถอ่าขาดเลยครับแล่นตลอด เบิดมือเว้น อืม แซ่บ ต้มแซ่บลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บ ซื้อมาเฮ็ดกินเอง ว่าได้หลายชิ้นอยู่เด้อครับซื้อมา ต้มเต็มหม้ออยู่ อืม แซ่บ นี่ๆ มื้อนี้คือสิบ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้ มันครึ้มมื้อวานนี่ฮ้อนฮ้อนมื้อวานนี่ สุดยอดเลยบ่มีหม้องสิอยู่ อือ อืม อืม มันจะมีหนังมีเอ็นนำ โอ้ย โอ้ยพ่อพี่น้องอิ่ม กระดูกมันต้มน้ำซุปออกจากกระดูกสุดยอด แซ่บ แหนเอ็นมันพี่น้อง แซ่บ อืม อืมคลิปนี้ ไปเร็วนี้นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ